คุณแอนจักรพงษ์ค่ะ ที่ก็ต้องบอกเลยว่าชัดเจนแล้วนะคะ ล่าสุดก็ได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องประเด็นขายหุ้น Miss Universe นะคะ พร้อมกับได้ประกาศนะคะ ปิดดีลค่ะ จบดีลเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับนายทุนชาวเม็กซิโกค่ะ หลังจากที่มีข่าวลือออกมาหนาหูนะคะว่าองค์กร Miss Universe กำลังจะมีการเปลี่ยนมือ โดยมีข้อมูลว่านายทุนชาวเม็กซิโก ราอุลโรชา จะเป็นผู้เข้าร่วมถือหุ้นของ MOU โดยล่าสุดแอนจักรพงษ์ประธานบริษัท JKN Global ก็ได้ออกมาเคลียร์ชัดค่ะ พร้อมกับทำหนังสือแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ว่ามีมติรับทราบว่า JKN Global Content ได้ขายหุ้นสามัญ JKN Legacy บริษัทย่อยที่ดำเนินธุรกิจในองค์กรนางงามจักรวาลและครอบครองลิขสิทธิ์นางงามจักรวาลให้แก่ Legacy Holding Group USA INC จำนวน 500 หุ้นนะคะ มูลค่าราคาเท่ากับ 16 ล้านดอลลาร์หรือว่าเกือบ 600 ล้านบาทค่ะ ซึ่งก็ได้เข้าลงนามสัญญาซื้อขายหุ้นเกี่ยวข้องกับ LHG ในฐานะผู้ซื้อเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้บริษัท JKN กับ LHG ก็ได้แบ่งสรรความรับผิดชอบในการบริหารองค์กรเป็น 2 ส่วนดังนี้ค่ะ คือทางด้าน LHG สำนักงานใหญ่ณประเทศเม็กซิโกเนี่ยจะดูแลรับผิดชอบเขตอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ทั้งหมดส่วนบริษัท JKN สำนักงานใหญ่ณประเทศไทยจะดูแลรับผิดชอบในเขตพื้นที่เอเชียและที่เหลือทั้งหมดค่ะ